ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง คนหลักสี่ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะทางช่องนะครับ ได้ พบเจอเหรียญที่นะครับหลายๆท่านอาจจะมีอยู่นะครับและก็ ราคานะครับยังไม่นิ่งนะครับในณปัจจุบันนะครับ ก็เลย ได้ข้อมูลนะครับดีๆมาฝาก มิตรรักนักสะสมนะครับที่กำลังซื้อขายเหรียญอยู่ในณขณะนี้นะครับ เราไปชมกันนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับ นะครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับและมีการซื้อขายกันจริงนะครับ เรามาดูนะครับว่าเหรียญ ขององค์พ่อรอเก้าเรานะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีพศ สองพันห้าร้อยนะครับด้านหลังจะเป็นตราแผ่นดินนะครับที่เพื่อนๆได้รับชมในขณะนี้นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ณปัจจุบันครับค่อนข้างหายากนะครับเป็นเหรียญ ที่มีจำนวนการผลิตนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ และราคาถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาแบบนี้ จะมีราคาหลักสิบนะครับ แบบนี้นะครับราคาหลักสิบ นี่ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญ ปีพศเดียวกันนะครับราคาหลักสิบเช่นเช่นเดียวกันนะครับ และที่มีการซื้อขายแล้วก็ราคานะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะตกลงกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญปีพศเดียวกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ครับเพื่อนดูดีๆนะครับ นะครับเป็นเหรียญพระเศียร ขวางนะครับแต่ก็เกือบตรงแล้วครับนะอีกนิดเดียวครับก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับเหรียญพิเศษที่มีการปั๊มขึ้นรูปมานะครับเห็นไหมครับ หลายๆท่านนะครับที่ รับซื้อเหรียญอยู่นะครับ จะ กดราคานะครับจะกดราคาให้ต่ำกว่าที่ ท่านอาจจะ หลายๆท่านอาจจะว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงนะครับหลักพันนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับถ้า ได้สัมผัสนะครับกับการซื้อขายเหรียญครับจะรู้เลยว่า มีการกดราคาในการซื้อขายนะครับ อย่างผมซื้อเหรียญนี้มาหกร้อยนะครับจะขายได้ประมาณ สองถึงสามร้อย เองนะครับ แต่ราคานะครับก็ยัง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะ มีนะครับเทคนิคในการขายเหรียญหรือว่า จะทำยังไงนะครับให้ ผู้ซื้อนะครับได้ ชมเหรียญของเราแล้วนะครับมีลักษณะที่สวยงามหรือว่า มีความ โดดเด่นนะครับในลักษณะของ เหรียญที่ท่านมีนะครับหรือว่าเหรียญที่มี ความเป็น ยู เอ็น ซี มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะครับที่ทางช่องคนหลักสี่ได้นำมาฝากนะครับว่า ไม่ว่าเหรียญ กระสาบหรือว่าพระเครื่องต่างๆนะครับ ก็มีการซื้อขายลักษณะเดียวกันนะครับมีการกดราคาแบบเดียวกันนะครับ อย่างพระเครื่องนะครับพระเครื่อง บางคนนะครับ อยากขายราคาสูงนะครับแต่ พอขายไปนะครับ คนที่รับซื้อ ก็จะกดราคาเรานะครับให้เหลือ ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ก็เช่นเดียวกับเหรียญกระสาบไทยนะครับก็เป็น แบบเดียวกันนะครับ บางท่านรับซื้อราคาถูกแต่ไปขายนะครับ ราคาแพงนะครับอย่างซื้อซื้อเหรียญไปราคา ครับสำหรับข้อมูลครับที่ทางช่องได้นำมาฝากก็จะมี ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเพื่อที่จะให้นะครับ เพื่อนๆนะครับได้รับทราบเกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญนะครับว่าเหรียญกระสาบมีการซื้อขายแต่ว่า ราคานะครับจะไม่คงที่นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญที่ ถือว่าค่อนข้างหายากนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับ ลองดูนะครับว่า เหรียญที่ท่านมี มีความ มีลักษณะนะครับแตกต่างจากเหรียญปกติยังไงนะครับนั่นคือเหรียญที่มีราคานะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับปีพศสองพันห้าร้อยไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ